สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านเดี่ยวพร้อมที่ดิน โซนบางชุมโถโฮมโปร แปลงนี้นะคะอยู่ในซอยเจริญอุทิศ บางชุมโถ ตำบล วัดประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อยู่ใกล้กับหมู่บ้าน บ้านสวย ปังนมสด ซึบาเมะ โฮมโปร บขส.และเซนทรัลนะคะ บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินขนาด 104.2 ตารางวาค่ะ จอดรถได้ 1-2 คันนะคะ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง มีลานกว้างๆด้วย บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติอยู่ไม่ไกลจากเซนทรัลนะคะ เงียบสงบค่ะ ไม่พลุกพล่าน และปรับราคาพิเศษค่ะ 2,100,000 บาท ราคานี้สนใจสามารถเข้าไปชมพื้นที่และเจรจาต่อรองกันได้นะคะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์เดินทางสะดวกสบายค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ